ครับ สวัสดีครับพี่น้องครับนะครับ อีกมื้อหนึ่งครับพี่น้อง ภาวนาว่ามื้อนี้อย่าตกแฮงเด้อนะครับ แต่ว่าฝนตกก็ตกอยู่แล้วครับ ตกก็ตกอยู่แล้ว แต่ว่าภาวนาว่ามื้อนี้ฝนอย่าตกเด้อ สิมีโอกาสได้ซ้อมอีกมื้อเดียวเท่านั้นนะครับ มื้อนี้ก็ได้ซ้อมประมาณจัก 4 โมงแลงนะครับ 4 โมงแลงไปจนฮอดพุ้นล่ะครับพี่น้อง ประมาณบ่เกิน 2 ทุ่ม 3 ทุ่ม เพราะว่า 5 ทุ่มเราต้องเดินทางไปที่เวิร์กพอยต์แล้ว มาเบิ่งบรรยากาศว่า <laughs> เป็นจั่งใดครับ เวทีเฮา <laughs> เสียงจนบ่มีแล้วครับพี่น้องครับ ฝนก็ตกค่ำเบิดมื้อเบิดเว็น เอาไปเบิ่งกันครับ นี่บริเวณงานเฮา รถพระเอกอยู่นี่ รถผู้ใดติดก็สิเอิ้นรถพระเอกได้ล่ะครับวันนี้ ด้านหลังบ้านเฮานะครับ เป็นลานคอนเสิร์ตเฮานะครับ โอ้ ผู้ใดเหลือตนก็สิมาลาดปูนให้ได้เด้อ ผู้ใด <laughs> มีจิตศรัทธาอันสูงส่ง ช่วยมาลาดปูนให้หมอลำหน่อยครับผม นะครับ นี่จะเป็นด้านหลังนะครับ มื้อนี้ซ้อมช่วงบ่าย 4 โมงแลงเป็นต้นไปนะครับ 4 โมงแลงเป็นต้นไป จนซ้อมไปฮอดถึงประมาณจัก น่าจะบ่เกิน 3 ทุ่มครับ เราก็ต้องหยุดแล้วนะครับ ปกติมันสิเป็นดินแข็งแหละครับ มื้อนี้ครับพี่น้อง สิเป็นดินแข็งเลยนะ แต่ว่าตอนนี้แข็งบ่ได้แล้ว <laughs> ฝนตกดีซะเหลือเกิน คือด้านหลังนะครับ จะพาพี่น้องย่างไปเบิ่งเลยครับ บ้านหมอลำนะครับ สะอาดได้ประมาณจัก 3 มื้อนี่แหละครับ หลังจากนั้นก็มุ่นอุ้ยๆ คือเก่า อันนี้ที่เฮาอยู่นี่นะครับ ถ่ายให้เห็นเลยครับ มาในรูปแบบ เวทีของเขาตอนนี้ก็ต้องใช้คำว่า สิประมาณ 70 เปอร์เซ็นต์ไปครับ 70 เปอร์เซ็นต์นะครับ 70 เปอร์เซ็นต์ จอขึ้นเรียบร้อยนะครับ จอขึ้นเรียบร้อยนะครับ ฉากก็น่าจะประมาณจัก 70 เปอร์เซ็นต์นะครับ ก็สิเหลือแต่ตกแต่งบางส่วนส่ำนั้น ตกแต่งบางส่วนส่ำนั้นนะครับ ตกแต่งบางส่วนเท่านั้นนะครับ แล้วก็จะขึ้นเต็มรูปแบบ ขอบคุณทุกกำลังใจ นะครับ มื้อแลงครับ ถ้าฝนบ่ตก 4 โมงแลงพ้อกันอีกเทื่อหนึ่งครับ ฝนลงกะจบข่าว ขอกำลังใจครับพี่น้องครับ ซ้อมมื้อแลงอีกหนึ่งรอบครับ 4 โมงแลงเป็นต้นไปนะครับ ซ้อมอีกหนึ่งรอบนี่แหละครับ ฉากลูกหลานคำผุนร่วมมิตรเฮาก็สิเป็นประมาณนี้นะครับ มื้อแลงเสริมกันอีกเทื่อหนึ่ง 4 โมงเย็นเป็นต้นไป จนฮอดเวลาบ่เกิน 3 ทุ่ม เพราะว่า 5 ทุ่มต้องเดินทางไปที่เวิร์กพอยต์นะครับ ขอบคุณทุกๆกำลังใจครับ พร้อมลุยไปอาบน้ำก่อนครับ บ่ได้ตื่นครับ นอนตี 3 ตี 4 ตื่น 8 โมง นี่ก็ถือว่าการซ้อมครับ ผู้ใดสิเอาหญ้าไปเลี้ยงงัวก็ได้เด้อครับเด้อ เลี้ยงเวทีเฮานะครับ ตอนนี้เวทีพวกฉากพวกหยังก็ประมาณ 80% ได้แล้วครับ 80% ได้แล้วนะครับ แค่อีกจักหน่อยนะครับ มีเวลาอีกอาทิตย์หนึ่งนะครับ ที่สิเก็บรายละเอียดนะครับ อีก 20% น่าจะเคลียร์สมบูรณ์แบบนะครับ แต่ว่าสำคัญที่สุดก็คือ ต้องเซฟตี้นะครับ สำคัญมากนะครับ แล้วก็สำคัญป้องกันฝนให้ดีที่สุดครับ ตอนนี้ซ้อมป้องกันฝนอยู่ เวทีของผมปีนี้ก็สิประมาณนี้ครับผม ขอบคุณทุกๆกำลังใจครับ 70 ปีครับ